ถึงการหรือ
สวัสดี นี่ตัวไปเป็นแบบนะคะ แต่งหน้าให้กับโรงเรียน Make Up Arts Academy นี่หน้าออกแบบแนวเคลียร์นะคะ เป็นแบบใสๆ หน้าตุ๊ใสมากอืม <laughs> ดูเป็นแบบเขาแต่งหน้าแบบยกหน้าอะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็บังเอิญตกข้าวตกถังนะคะ เป็นแบบหนุ่มตกถังข้าวสารได้แต่งอะไรอย่างงี้ อันนี้ตู้อยู่ใน สตูดิโอนะคะที่เอ่อถ่ายเป็นโปสเตอร์นะคะ จัดไฟเต็มเลย แล้วก็มีฉากข้างล่างด้วยเฮ้ยเห็นไหมที่อยู่กับพี่ๆนะคะอีอ้อมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หน้ากดให้พี่ในหน้าเล็กๆ
พี่อยากนะอยากนะ พูดน้องกู
อุ้ยโทษ อ๋ออ๋อนี่คือพี่อ้อม
นู่นไปหาพี่โจอีกแล้วนะตอนนี้พี่โจ
พี่โจ วันนี้น้อง
ไม่โจ เรา
คือแบบว่าอันนี้เป็นห้องที่สอนแต่งหน้านะคะ
เขาโกรธ
กระจกเพียบเลย นะคะหันไปกระจกเพียบ กระจกแบบสองหน้าอ่ะไม่เห็นหลังเราด้วย เราเป็นอะไรเนี่ย เมื่อกี้แต่งให้พี่เขาแต่งโอเคมากเลย ชอบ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  ก็ ไม่ค่อยให้คนอื่นแต่งหน้าตัวเองเนาะ วันนี้รู้สึก รู้สึกดีมากกับคนนี้ ที่แต่งให้อ๋อเขาเป็นอาจารย์นะเนาะคะเอ่อเรียนจบแบบเมืองนอกอะไรอย่างนี้เราก็ได้คือเอาง่ายๆเราก็ได้ขโมยความรู้ของเขามา
ตอนที่ขอข่าวล่าสุดอะ
โอ้ โอเคไปแล้ว
แล้วไอ้ข่าวที่บอกว่าไอ้หนูไปทำงานไก่เทปอะไรนี่งงมากเลย
ทำงานต่อดีกว่าบ๊ายบาย
ไม่นี่ไม่ใช่ข่าวล่าสุดนี่คือข่าวนานแล้วที่ที่รู้อ่ะคือว่าสมัยสมัยช่วงก่อนเนี่ยคือเรา
ใครบอก หนูไม่ได้ทำงานไก่